ชะตาของคนเกิดปีหมู คุณต้องมั่นใจก่อนว่าคุณเป็นคนเกิดปีหมู ถ้าคุณเกิดหลังวันที่ 4 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป แสดงว่านั้นเป็นคนเกิดปีหมูจริง พิสูจน์อีกที คนเกิดปีหมูจะเป็นคนที่มีน้ำใจ โอบอ้อมอารี เป็นคนที่ดูแล้วเป็นคนใจดี แล้วสนุกสนาน ดูไม่เครียดดูสบายสบาย ที่เห็นชัดคือชอบกิน อาหารการกินกินของดีๆ กินแล้วรู้สึกว่ามีความสุขมีความสบายใจ อร่อยอร่อยกับการกิน เรานั่งดูคนเกิดปีหมูเพลิดเพลินและสนุกสนานไปกับเขา แต่ปีหมูนั้นซื่อสัตย์ กับอะไรครับ กับคนรักเป็นอย่างยิ่ง รักใครเหมือนจมปลักอยู่นะกับคนคนนั้น ถึงแอบไปรักคนอื่นบ้างแต่คนนี้ก็จะไม่ยอมทิ้ง นี่คืออุปนิสัยง่ายๆของคนเกิดปีหมู คนเกิดปีหมูนั้นแสดงว่าเป็นธาตุน้ำ ปีนี้เจอหนูทองอะไรจะเกิดขึ้นอันดับแรกคือเจี้ยอิง เปรียบเสมือนพ่อแม่ ครูบาอาจารย์รักใคร่ความคิดความอ่าน คุณจะเริ่มเรียบเรียง และวางแผนชีวิตเป็นอย่างดี มีคนก้าวเข้ามาในชีวิตคุณเปรียบเสมือนแม่มาช่วยเหลือการเรียนการศึกษาของคุณก้าวหน้าก้าวไกลขึ้นที่ไม่สบายถูกชงหรือนั่งชงตั้งแต่ปีที่แล้วเริ่มดีขึ้น มีความกระตือรือร้นมากขึ้นแต่ข้อเสียของเจี๊ยอิงคือไปเจอเกียบชัย ถ้าคุณมีพี่น้อง แม่จะเอาใจใส่ทั้งคุณ และพี่น้องแต่ถ้าคุณทะเลาะกับพี่น้องแม่ก็จะไปเข้ากับพี่น้องแทนตัวคุณ นี่คือความบกพร่องหรือความคาดหวังของคุณ ไม่คาดคิดว่าผู้ใหญ่ที่เคยช่วยเหลือ เมื่อมีคนมาแคนดิเดต แข่งกับตัวคุณเขากลับเทไปทางนั้นดังนั้นปีนี้อย่าหวังอะไรกับผู้ใหญ่ เป็นอย่างยิ่งแต่ให้หวังเอาวิชาความรู้จากผู้ใหญ่มาช่วยเหลือหรือมาดูแลหรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนั้นมั่นใจได้ นี่คือจับซิงแต่ดาวมงคลและอัปมงคลเข้ามาสู่ในชะตาชีวิตเราอย่างนี้มีหลายดวงครับ ดวงแรกมาแล้วครับแป่ฮู แม่ ติดตามผมบ่อยๆผมก็จะอธิบายคำว่าแปลกแปลว่าป่วย แปะแปลว่าป่วย หูแปลว่ายันที่มาแปะอยู่ๆเราเกิดมาในปีนี้คนเอาหูมาแปะไว้หน้าบ้านให้คุณป่วยแสดงว่าในปีนี้คุณมีโอกาสป่วยโดยไม่มีสาเหตุ โดยเฉพาะป่วยด้วยโรคอะไรครับมีถึงกฎเกณฑ์ต้องผ่าตัดครับ ให้ระวังเป็นอย่างยิ่งโรคเก่าโรคที่เกิดจากมันสมองความเครียดคิดมากๆนะคิดมากๆแล้วเกร็งนะนี่คือเรื่องที่จะเกิดขึ้นจากเครียดเพราะอะไรในทางฮวงจุ้ยก็คือสุขเคียงไห นั้นแสดงถึงสมองคุณกำลังมีปัญหา อีกดวงครับเมกวัดตัวนี้ มันเป็นดาวที่มาห้ามคุณโดยเฉพาะ ห้ามทำอะไรครับหนึ่ง ใครป่วยไข้ถึงขั้น ICU หรือนอนแปบติดเตียงอยู่ ไม่ควรไปเยี่ยม สำหรับคนเกิดปีหมูนะครับ แต่ถ้าจำเป็นเป็นญาติเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นญาติสนิทมิตรสหายยังเลี่ยงได้ถ้าเป็นญาติที่ใกล้ชิดจำเป็นต้องไปเยี่ยม อย่ายืนปลายเตียง จำไว้นะครับนี่คือ โรคที่มาจากการติดเชื้อ จะรักษาโรคอะไรก็ตามถ้าเป็นอย่างนี้ให้ระวังให้มากนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ห้ามคือ เวลาเขาไหว้เจ้า หรือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไหว้ผีไม่มีญาติ ไม่ควรกินของเซ่นไหว้ประเภทนี้โดยเด็ดขาด เพราะถ้าคุณทำตัวเมกวัด ทั้งหมดที่ผมพูด จะเหนี่ยวนำให้ชีวิตคุณนั้นตกอับและกลายเป็นป่วยแป่หูไปได้ จะทำยังไงครับดาวดีครับมองไปแล้วบุงเชียงกุ้ยหนัง กุ้ยหนังแปลว่าผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนบุงเชียงคือการเรียนรู้ครับ คุณต้องไปหาผู้ที่รู้จริงๆเข้ามาช่วยเหลือชีวิตคุณถึงจะปลอดภัยเพราะนั้นการไหว้เจ้าต่างๆนั้นจะทำให้ชีวิตคุณนั้นดีขึ้น หรือไปกราบคารวะอาจารย์ผู้ปกครอง พ่อแม่ปู่ย่าตายายในสไตล์ของคุณจะดีขึ้นดาวถ่อหวยส่งผลให้ตัวคุณเองนั้นมีเสน่ห์มากขึ้นเมื่อมีเสน่ห์ในปีนี้แสดงว่าเรื่องของ รัก ต่างเพศ จะสมหวังดาวอ่างล้วงครับส่งผลให้คุณมีโอกาสมีคู่ที่ลุ้นกันอยู่จูงมือไปจูงมือมากันหลายปีแล้ว ปีนี้จะมีโอกาสได้แต่งงานครับนี่ ทำยังไงนะครับชีวิตมีทั้งดีทั้งร้ายร้ายมากกว่าดี ต้องเสริมอย่างนี้ครับรักษาโรคครับไหว้เทพเจ้าหัวท้อนั่งน้ำเต้าหัวต้อคือเทพเจ้าหมอยา ที่มารักษาไข้ ยาทั้งหมดเอาวางหน้าองค์เทพเจ้าหัวท้อ ขอให้ท่านประทานให้ยานี้กลายเป็นยาวิเศษรักษาคุณได้ แขวนเหรียญเทพเจ้าหัวท้อนั่งน้ำเต้า ชีวิตคุณในปีนี้จะราบรื่นสุขภาพจะแข็งแรงมากยิ่งขึ้น นี่คือชะตาของคนเกิดปีหมูกับซินแสมังกรธนากรตันอาวัชนการครับ